สวัสดีครับพี่น้องที่รักเคารพครูน้อยครับวันนี้ครูน้อยมาอยู่บ้านโนนสมควรนะครับกับแม่ใหญ่ปทุมทิพย์สีทองคือเก่านะครับ ได้แว่นตาใหม่ครับวันนี้เอาแว่นตาเขามาให้อีแม่เล่า นะครับ ซึ่งได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับจาก เสี่ยใหญ่ทั้งเมืองขอนแก่นนะครับตึกคอมนะครับ นำโชคการแว่นนะครับมอบแว่นมาให้อีแม่นะครับ หลังจาก ครั้งก่อนๆเพิ่นก็ได้อ่าสนับสนุนค่าอยู่ค่ายามาให้แม่เราได้ซื้ออยู่ซื้อยานะครับงวดนี้ฝากแว่นตามาให้เสี่ยปองนะครับ เสี่ยปองเสี่ยปองพ่อใหญ่ปองนะครับตึกคอมชั้นสองนะครับนำโชคการแว่นนะครับ เป็นได้แม่แว่นไหมเป็นจังไหน
ใส่เบาเบา
ใส่เบาๆมันว่า
มันน้อยเนาะ
มันน้อยมันเบาเนาะวัตถุอย่างดีนะครับ
จ้ะ
อันนี้ก็มากันมาเยี่ยมมายามแม่เราคือเก่าครูน้อยครับ แม่ใหญ่ปทุมทิพย์สีทองนี่ก็คือหัวหน้าคณะซุปเปอร์มหากาฬนะครับเจ้าของตำนานบักหูดสามเป่า ครูน้อยเลยคิดว่าเอ๊ะสิมาเจาะตำนานบักหูดสามเป่า คักๆแน่ๆครับแม่เราลองเบิ่งนะครับ บักหูดสามเป่านี่ ผู้แต่งเรื่องคือผู้ใดแม่
อาจารย์ท่านใจหวาน
ท่านใจหวาน
จ้ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เสียชีวิตแล้วเนาะ
เสียแล้ว
อืม บัดที่นี่ผู้เล่น ผู้เล่นในเรื่องมันมีตัวละครตัวใดเนี่ยบักหูดสามเป่าเนี่ย ในเรื่องสมัยแม่ลำ
ก็คือเราเห็นเห็นมานั่นแหละเนาะ
อืม
มันก็บ่หลายเดะล่ะ
มีผู้ใดเนี่ยแม่ พ่อพญา
พ่อพญาแม่พญา
พ่อพญานี่ชื่ออย่างในเรื่อง
ชื่อพญาพรหมราช
พมราช
จ้ะ
แม่พญานี่คือ
ปัสนี
นางปัสนี เอาตัวละครบัดนี้มีพ่อพญาแม่พญาปัสนี
แล้วก็ มีสนม
สนม
มีสนม
อืม
มีลูกสาว
ลูกสาวนี่ชื่อคำนาง
เออกำนาง
เป็นนางซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องมันบอก
จ้า
อ้าวมี แสดงว่าในวังนี่มีกับกับหลานนี่ผู้หนึ่งติ
จ้า
หลานชื่อ
เจตพล
เจตพลอันนี้อันนี้คือตัวละครหมวดที่อยู่ในเมือง
จ้า จ้า
เมืองหยังก็ชื่อเมือง
เมืองเปงจาน
เปงจาน เมืองเปงจาน นะครับโอ้เปงจานนี่ขนาดใดเขาก็ล่ำนะเมืองเปงจานเปงถ้วย
โอ้ย
อยู่ติดกับเมืองเปงกะละมังเปงถ้วยเปงซ้ำ
มันอยู่พุ่นเด้ล่ะ
อืมอยู่ทางพุ่น
<laughs>
มันอยู่หม่องไหนล่ะพ่อใหญ่ท่านใจหวานเราไปเห็นเมืองนี่อยู่ไส
อยู่อินเดีย <laughs> มีอีหลีบัดใดมีอีหลี
อยู่อินเดีย โอ้ย มีอีหลีติเมืองมีมีมีแม่มีมีเมืองเปงจานมีอีหลี
มี มี เมซี่เว้าให้ฟังอยู่เพิ่นไปมานั่นมีหมด
อืม
เมืองพาราณสีก็มี
มีคือกัน
อันหมอลำเอามาเล่นนั่นมีเบิด
กรุงราชคุชะคือก็มีติ
มี
อืมเอาแล้ววันนี้นอกจากในวังแล้วในวังก็สิมีพ่อพญาแม่พญาแล้วก็
ก็
นอกบ้างมีผู้ใดบัดนี้
มีวัด มีวัดวัดหนึ่งมีหลวงตากับบักหูด
มีวัดหนึ่ง หลวงตาซื้อหยังในเรื่อง
หลวงตาคำมี
หลวงตาคำมีกับบักหูด
หูดสามเปา
พ่อแม่มันมีบ่บักหูด
บ่มีหลวงตาเก็บมาเลี้ยง
ในเรื่องบ่มี เก็บมาเลี้ยง
มันก็เลยน้อยคนเขาบาดนี้
มันก็เลยหน่อยคนเอาตอนนี้คนแต่มีบ่กี่คนนี่มีไผอีกบัดนี้ตัวละครบัดนี้คือมีเท่านี้จริงๆเอา
มีเท่านี้แหล้ว ก็ตัวตลกบาดนี้
กับตลก
ซั้นแม่สิว่าบ่
เอามันลำบ่หลายคนตัวนี้
เจ้ามาเขียนเรื่องนี้ให้ข้อยเฮ็ดหยังอาจารย์ทันใจหวาน ข้อยอ่านเบิ่งแล้วมันลองลองลองอยู่มีครอบครัวครัวเดียวหนึ่งเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิสิม่วนให้
อืม
ม่วนม่วนดังเลาว่านั่นนะ
เสียแล้วเสียแท้เราจะละว่าติ
ค่ะก็เลยเชื่อเลาเดะ ที่จริงแม่บ่ได้มักเดะ
อืม อืม
มันน้อยน้อยตัวละครมันสิไปดังหม้องใดแม่นบ่ล่ะ
อืม
บ่มีฮอดตัวโกงบ่มีฮอดอิหยัง
อืม
ตัวตลก
ยุคนั้นยุคแรกเลยนี่ผู้เป็นพ่อพญาคือผู้ใด
ลุงเหลียวค่ะ
พ่อใหญ่เหลียว
ลุงเหลียวสกุลโพน
บ้านเราอยู่ไส
เลาตายแล้วบ้านโพนสว่างค่ะ
พูดสว่างให้
โพนสว่างทางบ้านหมอแคนวิพู้นล่ะ
อ๋อทั้งทั้งบัวขาวพุ่นเต
บ่ไปทางบ้านภูแลนช้างพี้
อ๋อเขาผู้เล่นสร้างแล้วดอกไว้พุ่นมัน
โพนช้างก็ไปทางตะเวนออกอะ
พุ่นสว่างพ่อใหญ่เฉลียวเป็น
เป็นพญาพรหมราช
ผู้มาลาด
จ้ะ
อันนี้คือต้นกำเนิดที่หลีแม่นบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
แล้วบัดที่นี่แม่พญานางปัสนีต้นกำเนิดคือ
เหมอ เสมอน้อย
ยายเสมอหน่อยร้อยล่มนี่แม่นบ่บ้านนากระเดานี่แม่นบ่
จ้ะ จ้า
อืม
เสมอน้อยนี่เลาก็เป็นนางเอกผู้หนึ่ง เลามีคณะของเลาเดะ แม่ดึงมามันก็ร้างเลย
คณะเล่า
จ้า
แสดงว่าแม่นี่ทำลายคณะเขาเจ้าที่นี่
<laughs> บ่ได้ทำลายเลาก็บ่คืนไปเนาะ
<laughs> โอ้เราบ่ขึ้น
เขาเจ้าบ่ได้งานเนาะ
อืม
ลุงเหลียวนี่ก็พระเอกเก่าเดะสิใช่ย่อยบ่
อืม
แม่เก็บมาอยู่นั่น
อืม
พระเอกที่ตกค้างแหละ
คณะเล่าสมัยนั้นคณะหยังคณะของพ่อใหญ่เหลียวพ่อพญา
คณะ ส.สว่างศิลป์
สอสว่างศิลป์ของแม่มือนี่คณะหยัง
เสมอน้อยลอยลม
เสมอหน่อยร้อยลมโอ้คณะโอ้มั่งคณะเขาเจ้าอีดีตัวนี้ไป
จ้ะ ฮ้วย
<laughs>
บ่เจตนาสิม้างแหล้ว
บ่เจตนาจะว่างกันวะ
แต่ว่าเขาเจ้าหั้นมาเนาะ
เออ
เฮ็ดเอาอันใดซั้นงานบ่มีก็หม้องมีงาน
เออมันต้องมาเอางานแม่นบ่
แม่น
บัดนี้สาวคำนางบัดนี้ผู้เล่นผู้แรกคือ
โอ้ เอาผู้แรกแม่นบ่
ผู้แรกเลยแม่บ่
บ่แม่นบ่แม่น
ผู้ใด
สาวลัดดาวัลย์
ลัดดาวัน
ลัดดาวัลย์
อยู่ไสนี่ลัดดาวัน
อยู่ทางบ้านใหม่บ้านต้อน
มันไม่วันต้น
ขึ้นไปทางภูพานพู้น
ขึ้นผู้พัน
จ้ะ
แล้วเราล่ำดนปานใดเป็นสาวคำนางผู้แรก
สิอยู่ปีปีหนึ่งนี่ล่ะ
ปีหนึ่งแต่บ่ดังเตะ หรือบ่ได้อัดสมัยนั้น
ได้อยู่เดะ บ่ทันได้อัด แต่ว่างานก็ได้ เขาก็คนก็ติดอยู่
อืม อืมลัดดาวันเนี่ย
จ้ะ
อืม
บัดนี้
บัดนี้จังไดจังมาเป็นผู้ที่สองบัด
ผู้ที่สอง ก็คือเราเบี้ยวงาน เราบ่มากับผัวเราเด้ผัวก็เรากับพระเอก
อืม เกิดเหตุอันบ่พึงประสงค์
นั่นละ
เออมีการโตนห้าน
แม่ก็ลูกค้าตักอยู่จังซี่ ก็ได้ไปได้บัดนี้
แสดงว่าก่อนหมู่นี่แม่ได้เบิดแล้วแม่นบ่
บ่ทันได้ตอนนั้น
อืม
อุ้มลูกไว้ให้เอื้อยแล้วก็พาหมอลำไป
อืม
ยันถึกปรับ
ลำอยู่ชัยภูมินั่นติ
จ้ะ
อืม
บ่ได้ไปพ้อเอลิ บ่ได้พระเอกเฮ็ดจังไดล่ะ นี่เด้นะว่าซั่น
บ่บ่เดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยพระเอกคือผู้ใดตอนตอนที่แม่เล่น
กับผัวเรานั่นแหละผัวลัดดาวัลย์นั่นแหละ
โอรัตดาวัน
จ้ะ
โอ้ผมบ่ได้ไล่ฮอดบักหูดเนาะ เออเอาเอาเดี๋ยวผมเอาภาคแรกก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวผมจังสิงกมาหาแม่เอา เอารัตดาวันแม่นบ่ผู้แรกนางนางเอกเนาะเป็นสาวคำนาง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เรามีฉายาบ่รัตดาวันนี่
บ่นะบ่ทันมี
รัตดาวันซื่อๆ
จ้ะเพิ่นลำทำนองอุบลเด้
อืม เอาบัดนี้บัดบัดนี้ยุคนั้นนี่เกียรติพลเป็นไผ
พระเอก เกตพล หมอนี่ล่ะแหล่ๆนี่ล่ะแหล่นี่ล่ะ
อ๋อแลนี่ติ
โอ้ยเขาลำมาก่อนแม่ห่วยแม่ ลำรุ่นเขา
อ๋ออ๋อผู้แลนี่ติ
จ้ะ
อืม
ต่อมาก็เปลี่ยนอยู่ได้พระเอกก็เอา
ผู้ใหญ่แลนี่คือจะเด็ดนี่แม่นบ่
จ้าจ้า
ไอ้จะเด็ดนี่อยู่สมเด็จเนี่ย
จะเด็ดจ้า
เป็นผู้นี้ยุคแรก บักหูดยุคนั้นก็คือผู้ใด ผู้แรก เราซื้อว่าจังไหนผู้ผู้ที่แม่ว่ามึง
โอ้ย คือลืมชื่อเราแหละลืมชื่อเรา
อืม
อีกผู้หนึ่งก็อยู่บ้านหนองมังงงชื่อว่าจัน
อันนี้ผู้ที่สองหรือผู้ที่หนึ่งจันนี่
จันนี่ คือสิแม่นผู้ที่หนึ่งว่ะ
จันผู้ที่หนึ่ง
ผู้ที่หนึ่งจ้ะ
แฟนของ ผู้มหันนี่
จ้ะนางเอกลาดาวันนี่ล่ะ
รัตดาวันนี่แฟนของรัตดาวันเป็นเป็นบักหูดผู้ที่สอง
จ้ะเพราะว่าจัน
<coughs> ผู้นั้นเราคือได้ลงผู้แรก
โอ้เราเป็นฝีใส่หลังเราดิซ้ำจูมคองนี่
อ๋อแล้วแล้วเราบ่สบายก็เลยได้ลง
จ้ะ เราตายเลยดิ
ตายเลยแม่นบ่
เออ
อืมตอนตอนนั้นคณะแม่คือชื่อคณะคนใจปทุมทิพย์หรือซุปเปอร์มหากาฬ
ฝีฝีใหญ่ๆ ซุปเปอร์ซุปเปอร์มหากาฬเพราะว่าอาจารย์สวรรค์มาอาจารย์ใจหวานมาตั้งให้แล้ว
ซุปเปอร์มหากาฬแล้ว
พร้อมกันเลยกับเรื่องบักหูดนี่เราตั้งขึ้นมาพร้อมกันเลย
อืม ถือว่าเป็นเรื่องแรก
แมน หลังจาก หลังจากแม่ยุบ ควรใจปทุมทิพย์นั่น
อืม อืม
หมู่พ่อใหญ่ควรมันก็ดังเป่งๆอยู่แล้วตอนนั้น
อืม
เพิ่นแย่งไปได้
อืมเอา
บาดนี้ก็
โอ้
ฟื้นขึ้นมา ก็ผู้นั่นเล่นผู้นี้เล่นซัวสิฮอดแม่ก็คันบ่จำเป็นแม่ก็บ่เล่นแม่ก็ว่าสิเซา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ ตัวหลวงตาน่ะผู้ได้เรียนตอนหลวงตาภาคแรกเลย
หลวงตา ทั่วไป เอาโซเฟอร์เล่น
ทั่วไป เอาโซเฟอร์เรียน
<laughs> โซเฟอร์รถบัส
อ๋อ หลวงตานี่เขามีเนี่ย
จ้ะ
อืม
เขาเล่นหน่อยๆนึงเนาะ
อันนี้คือเรื่องเล่าเนาะภาภาคแรกอีหลีคือ
จ้ะ แม่น
ของบักหูดสามเป่าพระเอกนางเอกกะหลายๆคนอาจจะบ่รู้เด้นี่ เพราะว่าบ่เคยเว้าผู้ใดฟังแต่นี่
อ๋อ
บ่ครูน้อยฮู้ผู้เดียว
แม่น
อืมเอาบัดนี้ บักโหดแถวที่สองบัดนี้ <coughs> หลังจากซุมนั้นโตนห่านไปแล้ว มาเป็นไผบัดนี้มาเป็นแม่เป็นเป็น
มะลิวัลย์
มะลิวันพ่อใหญ่ลิเป็นบักโหด
เปิด จ้ะลำพร้อมกันกับแม่เลย
ครับแม่เลย
ต่างคนต่างบ่ได้ก่อนไปลำคืนนั่น
อืม
กลับมายามมื้อเช้าอัดเทปเบิ่งโลดบ่ทันได้ทบทวนดอกตัวหนังสืออยู่
อืม
แม่บ่ได้มักแม่ลำเด้อันในบักหูดนั่น
อืม
แม่หลงสาว
อืม
โอ้คนมันท้องเนาะซั่วสิออกลูกได้มันลืมเบิดเดะ
อืม
อยู่บ่อยู่กับปาลูกไปลำนั่นแหม
ภาคสองภาคสอง
ไอ้ลิเลาก็
พ่อใหญ่ลิกับแม่ใหญ่ทุ่มเป็นภาคสองนะครับ
แม่น
บักหูดตัวที่สองอืม <laughs>
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
อยู่บ่ได้ตัวที่สองนี่พุ่งเลย
พุ่งเลย
มันบ่สมควรสิมาดังเดะมันหักดัง
อืมพ่อใหญ่ลิเนี่ย
อัดเทปบ่ได้ทบทวนก่อนลำจักเม็ดกับไอ้ลินั่น
อืม ดังน้ำออกออกเทปแม่นบ่
ดันมาออกเทปค่ะ
ออกวิทยุของเสียงคำภาติ
ค่ะออกไปมันมันมันงานเข้าเลยกว่าสิว่าดังนำนั้น
อืม
ไผสิไปคิดไปฝันว่ามันสิดังเนาะ
อืม
โอ
เอาอันนั้นคือแถวสอง
๊ย
บัดที่นี่แถวสามลำดับขั้นที่สามหลังจากยุคพ่อใหญ่ลิกับแม่แล้วบักหูดกับคำนั่งมาเป็นผู้ใด
จากแม่
หรือยุบเลย ของแม่เนี่ย
อืม มันสิเป็นนี่ล่ะวีระพงษ์อันเปิดว่าหั่นล่ะ
เป็นวีรพงษ์ติบัดนี้
จ้ะแต่บ่ได้ลำหลายเด้อมันบ่ได้อยู่โดนปานใด
บ่หมายถึงว่าพ่อใหญ่วีเราลงบอกคือจังไดคือจังมาเป็นวีรพงษ์
พ่อใหญ่ลิบ่ลง
ลงจังมาเป็นวีรวีรพงษ์มาจังไดจังมาเป็นบักหูดบัดนี้
ก็มันก็ที่แรกก็เป็นซุปเปอร์สารคามนั่นเด้อาจารย์ท่านใจหวานบ่รอดก็หอบลูกน้องมานี่นั่นเด้
เอาวีรพงษ์มานี่
จ้า
ตอนนั้นเราซื้อ
กับอีน้อยนั่นเด้
เราซื้ออีหยังก็ฮะ
ลุงตะวันเพิ่นใส่ให้มันอืม
ลุงตะวัน ลุงตะวันแดนภูไทย
จ้าจ้า
คือยุคนั้น
จ้า
ซูเปอร์สารคามบ่รอดเลยมาอยู่กับแม่
จ้าแต่แต่เราอยู่ก็บ่ได้โดนเราลำบักโหดบ่ทันได้ลำพอปานใดแม่ก็พาเล่นเรื่องใหม่วีระพงษ์นั่นน่ะ
มาอยู่โดนปานใด อืม อืมอืม
จากหันวีระพงษ์หนีก็จังแม่นจังแม่นบุญส่งมาแทนปั๊บโลดบาดนี้
โอ้พ่อใหญ่วี่ออกไป
จ้า
ยังเป็นซุปเปอร์มหากาฬอยู่แม่นบ่นี่
ไปอยู่ไสจะว่าไปอยู่นำฟ้าสีครามไปแต่หม้องเก่าหั่นละ
อ๋อไปหมองเก่าหั่นล่ะติอื
อืม ไปแต่ศูนย์ใส่อยู่เด้
ม อย่าศูนย์อย่าศูนย์อย่าศูนย์ดีแล้วมันเกิดหมอลำ
มีแต่ผู้เดียวเนาะเอามาลำเนาะ
อืมมันเกิดหมอลำแล้ว
ฮ้วย
เอาบัดนี้พ่อใหญ่ส่งมาจังไหนมามาแทนพ่อใหญ่วีระพงษ์
ตั้งไปเอาเลาแหล้ว
นำเปียวแล้วตอนนั้นเราอยู่กับมันไม่ใช่คำพอกเตะ
จ้าก็ได้ข่าวว่าเราลำทำนองนี้ได้
อืม อืม
ก็เลยนำมาลองเบิ่ง ลำได้อีหลี
สบายท้องมาไปนี่ตอนนี้
ยังค่ะ
ยังติ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาอยู่นำแม่แล้ว
มามามา
แต่บ่ได้ทันได้เล่นเป็นตัวใดติตอนนั้น
บ่เล่นเรื่องพาเล่นเรื่องอื่นเล่นกับวีรพงษ์
เล่นเรื่องอื่น กับวีรพงษ์
จ้ะกับน้าทรงก็บ่ทันพาเล่นเรื่องบักหูดเด้
อืม
เพราะว่าขาดไอริ
หมายหมายถึงว่าเล่นอยู่กับลุงตะวันแดนภูไทย
โอ๊ย ออกเรื่องใหม่ไปเลยเรื่องบักหูดก็เซาไว้เลยหลังจากยุคแม่กับมะลิวัลย์นั่นก็เล่นเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็บ่ดังดอก
อืม อืม
ต่อมาต่อมาก็ก็ทยอยไปเทื่อละคนสองคนก็หัวหน้าเพิ่นเสียตัวก็โอ้ยแม่วางมือแหละ
อีท่าใดบัดนี้พ่อใหญ่ทรงยังได้มาลำบักโหดบัดนี้
พ่อใหญ่ทรงนี่จักเลาสิไปมักจั่งใดบ่มีไผสอนเลาเลารู้จักบทเบิดเลานำเบิ่ง
อืม
ไปเล่นไสเลานำเบิ่งเลามักหลายหมอลำคณะนี้
อืม
บ่มีผู้ใดสอนเลาเดะเลาลำได้โดยตนเองของเลา
เราเลยมาขอให้ลำเรื่องบักโหดบ่คือจังไดหรือแม่เป็นคนคิดว่าจะกลับมาลำบักโหดใหม่โดยเอาพ่อใหญ่ทรง
ก็เอาเลามาลำโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นลำเรื่องอื่นลำเรื่องอื่น
อืม
พี่บัดมันเซาคักๆพี่คณะซุปเปอร์ยุบคักๆพี่
อ๋อบัดของแม่อยู่พี่เราจังไปลำติบักโหดตัวนี้
ค่ะ จ้าเพิ่นจั่งไปโผล่ขึ้นกับอัน
สสาวน้อยได้สบายท้องได้ทันได้ลำบักโหดเป็นนำแม่บ่ได้ลำแม่นบ่
ก็ไป บ่บ่ทันได้ลำ
อื
แต่ว่าลำเรื่องอื่นเด้ลำเรื่องอื่นจ้ะ
ม ลำเรื่องอื่นอยู่ตอนอยู่นำแม่นี่ติ
จ้ะเพราะว่าเป็นหยังจั่งหยุดบักหูดไว้มันเล่นบ่ได้ถึง
อืม
เล่นบ่ถึง
รุ่งตะวันแดนภูไทยนี่ก็คือชื่อ
วีรพงษ์
ของวีรพงษ์วงศิลป์
จ้ะ
ในยุคที่เรามาเป็นพระเอกหน่อยตอนนั้นอายุเราประมาณเท่าไหร่แม่
โอ้ยแล้วแม่จำบ่ได้เดะ
ยี่สิบกว่าบ่
สิประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้นละติ <coughs> เราเราล่ำเรื่องใดตอนตอนอยู่กับแม่ตอนบ่ได้มาเป็นบักโหดพญวีนี่
มาก็มาลำเรื่องไพร่ย่าหมาแมวแม่พาเล่นอยู่นั่นบ่ได้ลำบักหูดเดะ
สบายท้องนี่ที่เป็นนางเอก
จ้ะ
อืมสบายท้องงามจิตเป็นนางเอกเอาแล้วบัดนี้ <coughs> บัดนี้ฮักเหเพราะเพราะนั้นปึ๊บของแม่นี่ยุบแม่นบ่
จ้ะ
บักโหดก็เลยเคลื่อนย้ายไปอยู่ตอนนี้พ่อใหญ่ทรงยังบ่ได้ลำบักโหดเนาะแม่เนาะที่อยู่นำแม่นี่
จ้ะ จ้ะจ้ะบ่ทันได้ลำ
เอ่อเพิ่นพากันไปอยู่อีกคณะหนึ่งใกล้ๆกันคือซุปเปอร์ดวงวิเศษเด้
จ้ะ จ้ะ
นี่บอกพ่อใหญ่ทรงเริ่มจากนี่แม่นบ่
เริ่มจากหั้นล่ะ
บักโหดเนี่ยกับสาวคำนางนี่ที่มีชื่อบัดนี้ของสองคนนี่
นั่นล่ะ
เรื่องราวไปจั่งใดบาดนี้บักฮูด
เขาเจ้าก็ ก็ลำไปได้ดีอยู่เดะ
อืม
เพราะว่าเขาเห็นเดะ เห็นพวกแม่เล่น น้าส่งเลาจำเอา จำบทเล่น ความเว้าก็แม่น แม่น แม่นเบิดแม่นเบิด
แม่นหมด อืม
ขาดแต่ตัวตลกเท่านั้นสิ สิบ่เสี้ยวเลย ตัวตลกเพิ่นหามาน่ะสิบ่เสี้ยว
อืม บ่บ่ได้คือต้นแบบ
บ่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 
อืม ผู้ใดต้นแบบตอนนั้น
อาจารย์ท่านใจหวานกับยายเครือ
ยายเครือของของเพิ่นมาตัวนี้เป็นผู้ใด
ของเพิ่นมาเป็น บักอิหยัง บักเตนเพิ่นล่ะกับยายจุก
อืมบ่เข้าแก๊ป
บ๊อย บ่แล้ว
ดังคักบ่บ่ช่วงนี้บัดนี้ได้อัดออกอากาศบัดนี้
อันใดซุปเปอร์ดวงวิเศษนี่บ่
ของ ของบักหูดสามเป่านี่
ซุปเปอร์ดวงวิเศษนี่บ่ค่ะ
แม่นครับ
มันนำรอยเก่าเดะค่ะ เขาหลงเดะ
อืม
เจ้าภาพเขามาจ้างนำแม่นี่เดะ
อืม
เขาว่าอันหนึ่งอันเดียวกันเดะทีแรกนั่นน่ะ
อืมซุปเปอร์คือกันนี่ติ
นี่นี่นี่ นั่นล่ะมันนำมันนำ นำรอยเก่า
อืม เพราะว่าของแม่นี่ยุบไปแล้ว
จ้า มันก็ชื่อใกล้ๆกันหนึ่งเนาะ
อืมก็ขึ้นซุปเปอร์เนาะ
นั่นแหละ บัดนี้ก็ลำก็ลำแบบเก่าอีก ลำทำนองเดียวกันอีก เขาหลงเขาก็มาจ้างพี่ละบัดนี้
อืม
สิว่าดังญ้อนหยัง อัดนี่มัน
อืม
มันอัดทีหลังเดะ
อืมอัดทีหลังของพวกแม่แม่นบ่นี่
บ่ อัดทีหลังที่ ที่เขาเจ้าหากินได้อยู่แล้วนั่นน่ะ
อืม
อัดนี่คืออัดอยู่ อยู่บ้านเขาเจ้า คือจั่งซี้ล่ะ คือจั่งครูน้อย อั่น อยากมาอัดพวกแม่จั่งซี้ล่ะ มันมีผู้ผู้มาอัดจั่งซี้ล่ะ
อืม อัดอยู่กับบ้านเลยติ
ก็ไผล่ะ ครูน้อยก็สิบ่จักอยู่บ่ วิเชียร แก้ววิเชียรนั่นน่ะ
อืม เอาเอารู้จักอยู่เอาของของของค่ายอันนั้นละเอา
นั่นล่ะนั่นล่ะ ก็ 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 ก็อัด อัดให้ เขาเจ้าก็อัดให้ นั่นล่ะ นั่นล่ะ อันมันได้ลง ลงเป็นเทปคาสเซ็ต เทปน้อย เทปหยังออกมาสมัยนั้นน่ะนะ
อืมอืมอืม
นั่นล่ะ ก็เลยสมบูรณ์แบบ
นี่แหละคือตำนานของบักหูดสามเป่า
บาดนี้ก็ อยู่มา อยู่มา มีรายการประกวดหมอลำอยู่แห่งประเทศไทยขอนแก่น เขาก็ไปประกวดเดะบาดนี้
อืมซุปเปอร์ดวงวิเศษเนี่ย
จ้า เขาก็ชนะเลิศมาเดะบาดนี้
อืม
ชนะเลิศแห่งประเทศไทยมาเลย นั่นแหละ เขาก็เลยมีงาน
อืม
เขาก็บ่อึดงานลำเดะ งานลำเขาหลายอยู่เดะ
อืม อืม คนเลยติดบักหูดย้อนพญซุงกับสบายทอง
จ้า เพราะว่าแทนปั๊บแหม
มาเลย อืมมาแทน
ผู้หนึ่งเซาปั๊บผู้หนึ่งแทนปั๊บ
อ่าสวมรอยปุ๊บมันบอกให้ว่าสวมรอยเนาะช่วงเปลี่ยนทายเอาเอาบอกงามๆมาเปลี่ยนทายมาก็เลย
นั่นล่ะนั่นล่ะ ติดญ้อนสวมรอย แม่นแม่น
คนก็เลยติด
มาอั่น แม่ก็นั่งอยู่จั่งซี้แหล้ว อั่น เห็นแต่ถือ ถือขันดอกไม้เข้ามา เพิ่นชนะมาเดะ
อืม
น้าส่งไห้มาแต่พู้น
อืม
ไห้วือวือมา อีน้อยบ่ไห้เว้ย ขันดอกไม้มาสมมาแม่
อืม
เปิดเบิ่งดูทางใต้หั้นมีเงินอยู่สองพัน
อืม
เขาเจ้าเอาให้ เขาก็บ่ลืมดอก
อืม
แต่แม่หั้นบ่ทันคิดว่าสิลำอยู่ซื่อๆอยู่ เขามาเขียวเอาอยู่เดะ
อืม
หลายปีอยู่ ซั่วเขาสิได้แม่ไปก็เป็นปีพู้นล่ะ
แม่ไปอยู่นำคณะนี้ติ
ไปอยู่เดะพักหนึ่ง
ซุปเปอร์ดวงวิเศษเนี่ย
แม่น
อืม
เขาเขี่ยวไปแม่
อืม
ก่อนลำก็ลืมเบิด กูลืมลืมลืมเขาก็เอาเทปมาตั้งจกให้
อืม
แม่ก็เลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนาก็นำออกไปอยู่จั่งซั้น
อืม
ฮ้วย เขาก็รับรองเอาเบิด สิเบิ่งสิดูแลก็ไปลองเบิ่งกันนะนั่นนะ
อืม
ก็ไปนำเขาเดะบัดนี้ ไปก็เป็นทุกข์คือว่าแล้วมันทำใจบ่ได้
อืม
จากมันพลิกเนาะ หน้ามึงเป็นหลังมึง
หน้าเจ้าของเนาะ
พ่อใหญ่จันบานเคยเป็นลูกน้องเราผัดเป็นหัวหน้านอนเทอเลออยู่
อืม
พาลูกน้องพาลูกไปตากหมอกอยู่อั่นในข้างรถบัสอะ
อืม
ก็ก็คือเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
ครับ
เป็นหยังจั่งถอยออกมา
อ๋อ อืม
บังเอิญมันมีงานน่ะส่งรับมานั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ มันนำกันมาจั่งซั้น มันฮ้างง่ายๆหนึ่งเดะบัดสิฮ้างนั่น
อืม
บ่น่ามาฮ้างญ้อนแม่เดะ แม่บ่น่าบ่บ่คิดว่าสิไปเพวงเขาเดะ ม้างวงเขาเดะ
อืม หลัง
แต่หากสิเซาบอกไว้แล้ว
หลัง หลังจากฮ้างมาสองคณะแล้วของปัชนีกับอัน <laughs> นั่นติ <laughs>
ก็บอกเพิ่นอยู่เบิดกฐินนี่หาตัวแทนเด้อ ข้อยสิเซาแล้วล่ะ บอกเพิ่น บาดนี้น่ะส่งจ่มแล้ว หัวหน้าบ่รับงานที่เราเอามานั่น มันเป็นหยังสิจ่ายบ่ได้ซั้นดอก เอามาพี่สิจ่าย พี่สิเฮ็ด
อืม
พี่ทุ่มจ่ายได้บ่ ได้ นั่นน่ะ
แสดงว่าเป็นงานสุดท้ายของของแม่ที่รับเลยแม่นบ่
หือ
ปิดหางสิมให้เลยแม่นบ่นี่ซุปเปอร์ดวงวิเศษ แล้วแม่มาบริหารรับ
แม่น แม่นแม่น
รับในนามคณะซุปเปอร์ดวงวิเศษหรือหรือซุปเปอร์มหากาฬ
โอ๊ยมหากาฬใส่โลดแหละ บ่เห็นว่าเขา
มหากาฬเลยแม่นบ่หลังจากตรงนั้น
โอ๊ยป้ายขึ้นเลย
พังยาวลงซุปเปอร์ดวงวิเศษ
ดวงวิเศษมันก็เขาเข้าใจว่าอันหนึ่งอันเดียวเดะ
อืม
เขาบ่ได้ว่าคนละเจ้าเดะ
หลังงานนี้งานนี้แล้วก็คือปิดสนิทเลยแม่นบ่บัดนี้
ปิดเลย
ซุปเปอร์มหากาฬนี่คือตำนานปิดอีหลี
ปิดเลย นั่นแหละ
เรื่องเล่าวของซุปเปอร์มหากาฬบัดได้แท้พ่อใหญ่วีระพงษ์นี่ก็เคยเป็นบักหูดสามเป๋าบัดได้แท้นี่
ฮ้วย มันลำได้ดีแท้เดะ ฟังดูหั้นลำได้ดีกว่าน้าส่งพู้น
อืม นางนางเอกลำคู่กับกับพ่อใหญ่วีตอนนั้นคือผู้ใด
น้อยคือเก่าล่ะ
ไอ้น้อยคือเก่า
จ้า นั่นล่ะมันสิเริ่มลำทีแรกแล้วนั่น
อืม ต่างคนต่างเป็นบ่าวเป็นสาวคือสิจีบกันดีเนาะในเรื่องเนาะ
แม่น โอ๊ย จักหัวเขาแหละ <laughs> เอาแต่หัวหาเขาโลดแหละ
<laughs> เอาล่ะครับพี่น้องครับก็ถือว่าคุยกับยายทุ่มเรื่องอ่าตำนานบักหูดสามเป่า เดี๋ยวก็สิมานั่งครู่หน่อยก็สิมามีเวลาก็สิมานั่งคุยกับแม่เล่าเรื่องเรื่องตำนานบักหูดหรือตำนานหมอลำหลายๆเรื่องให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังต่อไปนะครับก็ถือว่าอ่ามันเป็นรากเหง้าของของแก่นของหมอลำทั้งกาฬสินธุ์เนาะก็ว่าได้เนาะยุคนั้น
บ่รากเหง้าจั่งใด อั่น
เป็นจุดกำเนิด
ทุกคณะที่เล่นอยู่นี่มีแต่แม่ มีแต่แม่เจาะให้เดะ จั่งสมพรเล่นอยู่นี่
อืม
เลือดรักนรสิงห์ อิหยังแหน่ อันบัก อิหยังตาบอดกอดไม่เท่านี่
อืม อืม
สิสิเล่นจับคนได้แต่เก่านั่นแหม
เว้าง่ายๆว่าแม่
เขาก็ยึดมาเท่าปานนี้
แม่ยายทุ่มนี่คือศาลตั้งต้นหมอลำกาฬสินธุ์
ต้นเลยล่ะ
ศาลตั้งต้นนะครับพี่น้อง
เขาเลยเขาเล่นอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่น้ำลอยแม่เด้
นี่ล่ะศาลตั้งต้นหมอลำสังวาสกาฬสินธุ์คักๆอีก
เขาเล่นเขาน้ำลอยเลย
บุคคลหนึ่ง นะครับเป็นปูชนียบุคคล
มีแต่แม่เล่นผ่านมาแล้วอันเขาละเขาล่ำอยู่นั่น
นะครับทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวครูน้อยสิมาเจาะเจาะลึกๆหลายๆเรื่องเกี่ยวกับวงการหมอลำว่าตัวหมอลำตัวใดเนี่ยที่ไปอยู่ไสจังได๋เล่นบทใดนี่ก็คือจังนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปเนาะ เดี๋ยวอ้าวต้องขอบคุณแม่ทุ่มหลายๆนะครับมื้อนี้ในฐานะที่ได้แว่นใหม่ได้ได้สัมภาษณ์
ค่ะ เออจ้ะ
เออนะครับแล้วจังพ้อกับครูน้อยครับแม่ทุ่มในคลิปต่อๆไปนะครับที่เป็นเรื่องใดก็จังคอยติดตามครับ ลาพี่ลาน้องเป็นก่อนนะครับอย่าลืมให้กำลังใจแม่ทุ่มนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ